แบกเป้พาทัวร์ทั่วโลกตอนที่ สิบเอ็ด เรื่องของเอกสารในการท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ เวลาที่เราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่าเราเป็นใคร เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีเอกสารหลายๆอย่างที่จะยืนยันตัวตนความเป็นเรา หรือเป็นเอกสารตามกฎหมายที่ในแต่ละประเทศต้องมีนะคะ เอกสารการท่องเที่ยวต่างๆที่นักศึกษาควรจะรู้ก็อย่างเช่นเรื่องของหนังสือเดินทางนะคะ หรือพาสปอร์ตนะคะ เรื่องของหนังสือผ่านแดนชั่วคราวก็คือจะใช้ในกรณีที่เราข้ามพรมแดนประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆวีซ่านะคะ ซึ่งในแต่ในบางประเทศเนี่ยเราต้องขอวีซ่าในการเข้า คำว่าวีซ่าก็คือเป็นการขออนุญาตผ่านแดนเข้าไปเที่ยวหรือเข้าไปอยู่อาศัยในประเทศเขานะคะ ตั๋วเครื่องบินไปกลับแน่นอนนะคะ ถ้าเราเดินทางด้วยเครื่องบิน เราก็จำเป็นจะต้องมีตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะ ใบขับขี่สากลในกรณีที่เราต้องไปขับรถในประเทศนั้นๆ หรือเราอยากจะขับรถเพื่อเที่ยวเองนะคะ นอกจากนี้แล้ว ในการตรวจโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องทำตามนะคะ สุดท้ายก็คืออย่าลืมแลกเงินไปนะนะคะอ่ะเราลองมาดูเอกสารแต่ละอย่างกันนะคะ หนังสือเดินทางนะคะ ก็คือพาสปอร์ตตัวพาสปอร์ต ซึ่งตรงนี้เนี่ยนักศึกษาก็จะต้องไปทำที่กรมกรมการกงสุลนะคะ หรือสถานที่ที่เขาให้ทำพาสปอร์ตต่างๆ ซึ่งสามารถที่จะ search ได้จากอินเทอร์เน็ต เพราะมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ นอกจากหนังสือเดินทางแล้ว ถ้าเราเดินทางด้วยเครื่องบินนะคะ ก็จะต้องมีตั๋วเครื่องบินนะคะ ก็ซื้อตั๋วเครื่องบิน ซึ่งก่อนที่จะซื้อตั๋วเครื่องบิน ถ้าเราเดินทางต่างประเทศ เราต้องมีหนังสือเดินทางก่อนนะคะ เพราะเราต้องใส่เลขหนังสือเดินทางในตั๋วเครื่องบินนะคะ เมื่อเราได้ตั๋วเครื่องบินมาแล้ว เราก็สามารถที่จะออกเดินทางได้นะคะ แต่ในบางประเทศ นะคะ ถึงเรามีหนังสือเดินทางแล้ว เรามีตั๋วเครื่องบินแล้วนะคะ เราก็อาจจะยังเดินทางไม่ได้ นะคะ เราต้องทำวีซ่า เพื่อให้เขาอนุญาตให้เราเข้าประเทศก่อน นะคะ ซึ่งในการทำวีซ่าเนี่ยแต่ละแห่งจะมีเงื่อนไขไม่เหมือนกัน บางแห่งก็สามารถที่จะไปทำได้โดยเอารูปถ่ายตามปกติที่ถ่ายตามพาสปอร์ตนะคะ ไปทำได้นะคะ บางแห่งก็จะมีเงื่อนไขในการถ่ายภาพ เช่น พื้นหลังเป็นสีฟ้า พื้นหลังเป็นสีขาว ต้องถ่ายรูปเปิดหู ต้องรวบหัว นะคะ รวบผมให้เรียบกริบเลย ให้เห็นหู อย่างเงี้ยนะคะแต่ละประเทศมีเงื่อนไขไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องศึกษา นะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยในบางประเทศเขาก็กำหนดเงินในบัญชีด้วย นะคะ ว่าคุณต้องมีเงินในบัญชีไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ คุณถึงจะสามารถเดินทางไปในประเทศของเขาได้ นะคะ เพราะ เพราะเขากลัวว่าคุณจะไปลงหลักปักฐานทำมาหากิน แล้วไปแย่งงานของคนในประเทศของเขานะคะ อย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้เป็นลักษณะของเชงเก้นวีซ่านะคะ ซึ่งต้องมีเงินในบัญชีก่อนนะคะ เขาจะตรวจสอบเงินในบัญชีของคุณเป็นระยะเวลา นะคะ หก เดือน อย่างเชงเก้นวีซ่าเนี่ยจะ หก เดือน เขาจะมีจำนวนเงินจำกัดว่าเท่าไหร่คุณต้องมีเงินจำนวนนั้นเนี่ยไม่ต่ำกว่า หก เดือนนะคะ ถึงจะสามารถขอเชงเก้นวีซ่าได้อย่างเงี้ยนะคะ หรือนะคะ ตัวนี้เป็นการประทับตาเข้าประเทศตามปกตินะคะ ถ้าประเทศที่ไม่จำเป็นต้องใช้วีซ่านะคะ พอคุณไปถึงประเทศเขา เขาก็จะตรวจสอบข้อมูลของคุณว่าคุณมีตัวตนจริงไหม เป็นใครหน้าตาตรงกับในหนังสือเดินทางไหมนะคะ เสร็จเรียบร้อยเขาก็ประทับตาพวกนี้ให้คุณนะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าคุณได้ผ่านเข้าประเทศของเขามาเรียบร้อยแล้ว และเมื่อคุณออกจากประเทศ เขาก็จะสแตมป์ตราว่าคุณออกจากประเทศแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัว temporary border pass นะคะ ซึ่ง temporary border pass เนี่ยเป็นบัตรผ่านแดนชั่วคราวที่คุณจะสามารถที่จะข้ามไปในเขตประเทศเพื่อนบ้านได้นะคะ โดยที่คุณจะต้องมีบัตรประชาชนนะคะ เพื่อไปขอตัว border pass ตัวนี้นะคะ เอาบัตรประชาชนไปแล้วเขาก็จะให้เอกสารคุณมากรอก กรอกเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็จะได้ใบใบหนึ่งที่เรียกว่า border pass นะคะ เป็นตัวถือเข้าไปในประเทศของเขา ซึ่งการใช้ border pass เนี่ยนะคะ แต่ละประเทศเนี่ยระยะทางที่ห่างจากชายแดนไม่เท่ากันนะคะ ถ้าบางประเทศอย่างเช่นกัมพูชาเนี่ย ถ้าคุณใช้คู่กับพาสปอร์ต คุณก็สามารถที่จะเข้าเข้าประเทศเขาได้เลยนะคะ โดยไม่มีข้อกำหนดนะคะ แต่ถ้าคุณใช้แค่บัตรประชาชนเนี่ย คุณอาจจะเข้าได้แค่ ยี่สิบห้า กิโลเมตร จากชายแดน ถ้าเกินกว่านั้นแล้วเขาตรวจเจอ คือคุณทำผิดกฎหมายของประเทศเขาแล้วนะคะ จำนวนวันนะคะ ก็ สิบห้า วันนะคะ อยู่ได้ไม่เกิน สิบห้า วัน หรือบางประเทศอาจจะมีวันเวลาที่น้อยกว่านั้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าคุณไปเที่ยวแล้วคุณอยากจะขับรถนะคะ ใน ในประเทศเขานะคะ คุณก็สามารถที่จะไปขอใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ระหว่างประเทศได้ การทำใบอนุญาตขับขี่ระหว่างประเทศนะคะ คุณมีใบขับขี่นะคะ ของ ของไทยนี่แหละ คุณก็สามารถที่จะไปทำได้แล้วนะคะ เสียค่าธรรมเนียม ห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็เตรียมภาพถ่ายด้วย เพื่อประกอบกับใบขับขี่ ก็สามารถที่จะไปขับขี่ในประเทศต่างๆ ที่เขาอนุญาตได้ สาเหตุที่ใช้ไม่ได้ทุกประเทศ เพราะบางประเทศเขาไม่ยอมรับให้คนต่างชาติไปขับขี่รถยนต์ในประเทศของเขานะคะทีนี้ในช่วงโควิด สิบเก้า ตอนนี้มันเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้วก็ในแต่ละประเทศเนี่ยเพิ่งเริ่มเปิดประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเดินทางในช่วงโควิด สิบเก้า ก็มีข้อควรคำนึงถึงก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยคุณควรจะดูด้วยว่าประเทศปลายทางเนี่ยเขาอนุญาตให้คุณเข้าประเทศไหมนะคะ หรือเขาอนุญาตเฉพาะกลุ่มไหนหรือเปล่า เช่นอนุญาตแค่บางประเทศ อนุญาตให้ญี่ปุ่นเกาหลีเข้า แต่ยังไม่อนุญาตให้ไทยให้จีนเข้าอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะต้องเช็ค ก็ขอแนะนำเว็บไซต์ในการเช็คนะคะว่า คุณสามารถเข้าประเทศนั้นได้ไหมนะคะ ก็คือเว็บที่ชื่อว่า Power Traveler นะคะ ซึ่งเวลาที่เข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะพบว่ามีหน้าตานะคะ ประเทศต่างๆที่เป็นสีนะคะ สีต่างๆนะคะ สีเทา สีเหลือง สีแดงนะคะ สีเทาก็คือมาตรการต่ำนะคะ ก็คืออ่าไม่ได้มีการป้องกันอะไรเข้มงวด ประเทศที่มีมาตรการระดับกลางนะคะ ก็คืออ่ามีการกักตัวหรือมีระเบียบมีการตรวจเอกสารต่างๆอยู่บ้างนะคะ ส่วนประเทศที่เป็นสีแดงนะคะ ก็คือมีมาตรการที่เข้มงวด อาจจะยังไม่ให้คนต่างชาติเข้านะคะ อาจจะให้เข้าแค่บางบางกลุ่มเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเช็ค อ่ะ เช่นนะคะ สมมุติว่าคุณจะไปประเทศไหน คุณเลือกประเทศปลายทางได้เลยนะคะ เช่น อ่ะ ญี่ปุ่นนะคะ ประเทศญี่ปุ่นนี้มีมาตรการในระดับสีแดงก็คือเข้มงวดนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเดินทางไปนะคะ คนที่เดินทางไปได้เนี่ยก็จะต้องได้รับวัคซีนครบแล้วนะคะ แล้วถ้าคนที่ไม่ได้รับวัคซีนนะคะ ก็ต้องกักตัว แล้วประเภทวีซ่าที่เข้าได้มีวีซ่าอะไรบ้างนะคะ ในตอนนี้ก็คือวีซ่านักเรียนการทูตนะคะ แล้วก็คู่สมรสนะคะ วีซ่าท่องเที่ยว พวกนี้นะคะ เดินทางกลับต้องยังไงบ้างนะคะ ต้องกักตัวไม่ต้องกักตัวก่อนที่จะเดินทางกลับ พวกนี้คือการตรวจสอบก่อนที่คุณจะเดินทางออกไปต่างประเทศนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย ประเทศที่อนุญาตให้คุณเข้าได้เนี่ย เขาต้องการเอกสารอะไรบ้าง เช่น ต้องการการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนออกเดินทาง อย่างเงี้ยนะคะ คุณก็ต้องมีให้เขา ต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตนะคะ คุณก็ต้องมีให้เขา ข้อที่สามนะคะ ถ้าเข้าไปได้นะคะ ต้องกักตัวไหม กักตัวที่ไหน กักตัวยังไงนะคะ เช่นกักตัวที่โรงแรม กักตัวที่สนามบิน หรือเขามีที่ให้กักตัวยังไงนะคะ ต้องกักตัวกี่วัน อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างเอกสารต่างๆนะคะ เช่นในเรื่องของ เอกสารการรับรองการฉีดวัคซีนนะคะ เรื่องของประวัติการรับวัคซีนต่างๆนะคะ ซึ่งในการเดินทางเข้าประเทศต่างๆเนี่ย เรามีความจำเป็นที่จะต้องแสดงเอกสารเหล่านี้ ในบางประเทศอาจจะต้องการวัคซีนพาสปอร์ตที่ที่เป็นใบ คือคุณต้องต้องขอเป็นเอกสารที่เป็นทางการนะคะ เพื่อที่จะถือเข้าประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นศึกษาก่อนเดินทางให้ดีนะคะ ผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ อันนี้นะคะ ถ้าบางประเทศเขาต้องการ เช่น อาร์ ที พี ซี อาร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อันนี้ตอนที่เป็นโควิดนะคะ ก็พบเชื้อ ตัวนี้พบเชื้อนะคะ ค่ะ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ